อ่ะ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครู Montri นะครับ ก็จะมาพูดในเรื่องของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับ โดยที่เราจะพูดตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ โดยที่ เริ่มที่หัวข้อแรกเลยนะครับ หัวข้อ แนะนำสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับ เรามาดูกันว่าการเนี่ยสมการกำลังสองตัวแปรเดียวเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูรูปทั่วไปก่อนนะครับ รูปทั่วไปของมันนะครับ ของสมการกำลังสองตัวแปรเดียว ก็คือ ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ อันเนี้ยสมการต้องมีเท่ากับใช่ไหมครับ อ่า พอมีเท่ากับแล้ว อ่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า x เนี่ย เป็นตัวแปร นะครับ ตัวแปรครูถามว่าเป็น เป็นตัวอื่นได้ไหม ได้ อะไรก็ได้ใช่ไหมครับ m n o อะไรก็ได้นะครับ o เราจะไม่ใช้นะครับ เพราะว่าซ้ำกับศูนย์นะครับ x เป็นตัวแปร แล้วไงต่อ a b c a b และ c เป็นค่าคงตัวนะครับ ค่าคงตัวก็คือตัวเลขนั่นแหละ และเงื่อนไขที่สำคัญอีกหนึ่งเงื่อนไขก็คือ โดยที่ a ต้องทำไมครับ ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ a ทำ ทำไม a ต้องไม่เท่ากับศูนย์ อ่ะ ทุกคนจะต้องสงสัย ถ้า a มันเป็นศูนย์นะครับ ถ้า a เป็นศูนย์ ศูนย์คูณกับ x ยกกำลังสอง ก็ได้ศูนย์ มันทำให้พจน์เนี้ย หายไป ถ้าหายไปแล้วเราจะเรียกว่าสมการกำลังสองตัวแปรเดียวได้ไหมลูก ไม่ได้ เพราะว่าตัวแปรที่ยกกำลังสองหายไปแล้ว ใช่ไหมครับ มันก็จะกลายเป็นสมการเชิงเส้น ใช่ไหมครับ ตัวแปรเดียว อ่ะ ดังนั้น a นะลูกจำไว้ห้าม ห้ามเป็นศูนย์เด็ดขาด เป็นลบก็ได้ เป็นบวกก็ได้นะครับ แต่ b กับ c สามารถเป็นศูนย์ได้ เพราะไม่ได้มีเงื่อนไขบอกใช่ไหมครับ เป็นศูนย์พร้อมกันก็ได้ หรือว่ามีตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์ก็ได้นะครับ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของสมการ กำลังสองตัวแปรเดียวนะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่า อันที่เป็น อันที่ไม่เป็น เป็นยังไง แล้วก็เรามาบอกค่าคงตัวด้วย a b c นะครับ ข้อหนึ่ง x ยกกำลังสอง บวก สอง เอ็กซ์ ลบ ห้า เท่ากับ ศูนย์ โอ้โห ข้อนี้ ง่ายๆ เช็คก่อนเลย มีตัวแปรที่ยกกำลังสองไหม มี นี่ไง ตัวแปรที่ยกกำลังสองก็คือ x ยกกำลังสอง ดังนั้น ค่า a เราจะเช็คกันแค่นี้เลยนะครับ ค่า a เราก็ดูตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า ไม่มี อ่ะ ไม่มีอะไรเลย เป็นศูนย์หรือเปล่า ไม่ใช่นะลูก ถ้าไม่มีเขียนนี้มันคือเลขหนึ่ง แต่เราไม่ค่อยนิยมเขียนกัน ดังนั้นเราก็ตอบได้เลยว่า a คืออะไรลูก a คือหนึ่ง b ถ้านักเรียนลองเทียบดูกับรูปทั่วไป ค่า b ค่า b b คือ สอง นั่นเองนะครับ ตัว อ่ะ c ตอบได้เลย ถ้าเทียบกับรูปทั่วไปก็คือ c เท่ากับลบห้านะครับ ถ้ามันเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวได้เนี่ย เราสามารถเขียนค่าของ a b c ได้นะครับ อ่ะ เรามาดูข้อที่สองบ้าง อ่ะ มาดูข้อที่สองนะครับ อ่ะ ทุกคนเห็นเลยว่าข้อนี้ไม่ใช่แน่ๆ เพราะอะไร ตัวแปรไม่ใช่ x ตอบเลยไม่ใช่ นักเรียนตอบผิดเลยทันทีนะครับ ตัวแปรครูบอกแล้วว่าไม่เป็น x ก็ได้ เป็นตัวแปรอื่นก็ได้นะครับ เช็คว่ามันมีตัวแปรเดียวไหมอ่ะ ทั้งสมการมีตัวแปรเดียว ก็คือ y ใช่ไหมครับ อย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ย ก็มีแค่ตัวแปรเดียวคือ x นะ ข้อสองมีตัวแปรเดียวก็คือ y แต่ แต่ถ้านักเรียนเทียบดูกับรูปทั่วไป พจน์ไหนหายไป พจน์หน้า พจน์กลาง พจน์หลัง พจน์หน้ามีอ่ะ พจน์กลางไม่มี พจน์หลังมี ใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าพจน์กลางไม่มีเนี่ย แปลว่าค่า b เนี่ยเป็นศูนย์นะ เวลาเราเขียนรูปทั่วไป อ่ะ เดี๋ยวครูจะเขียนรูปทั่วไปให้ดู ปึ๊บ ข้อนี้เป็นนะ เพราะว่าค่า a มี เห็นไหม a มี a ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ a เป็นสาม พอเราเขียน ลองเทียบกับรูปทั่วไป สาม y ยกกำลังสอง บวก ถ้าครูเขียนพจน์กลางเข้ามาก็คือ ศูนย์ x เอ้ย โทษทีลูก ครูนี่ก็ ศูนย์ x มายังไง ต้องเป็นศูนย์อะไรลูก ศูนย์ คูณกับ y แล้วก็บวกด้วย ห้า เท่ากับ ศูนย์ อ่ะ นี่เราเทียบกันตรงๆไปเลยนะครับ นะ ตัวแปรเราเปลี่ยนจาก x เป็น y แค่นั้นเองนะครับ มันก็จะทำให้ได้ว่าอะไรลูก ค่า a มันจะทำให้ได้ a เท่ากับ สาม b เป็น ศูนย์ c เท่ากับ ห้า อ่า โอเค จบข้อสอง ถือว่าเป็นนะครับ ไม่มีพจน์กลาง เป็นได้ไหม เป็น เพราะ b เป็นศูนย์ ยังไงก็ได้ห้ามให้ a เป็นศูนย์นะครับ ห้ามให้ e ตัวเลขนะครับ ที่อยู่หน้าตัวแปรยกกำลังสองเนี่ย เป็นศูนย์เด็ดขาดนะครับ อ่ะ มาดูข้อสาม ข้อที่สามนะครับ ลบ ห้า x ยกกำลังสอง ลบ สี่ x ข้อนี้เป็นไหมเช็คก่อน มีมีตัวแปรยกกำลังสองไหม มีพจน์ไหน อันนี้ไง มี เอาละ a ค่า a เราเป็นลบห้าได้ไม่เป็นศูนย์ก็ถือว่าเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียว เราลองมาเทียบรูปทั่วไปดูนะครับ พจน์แรกมี พจน์สองก็มีอ่าพจน์สามไม่มี พจน์สามไม่มีทำไง ฮะ ตายแล้ว ถ้าพจน์สามไม่มีเราเลิกเลยไม่ใช่นะลูก พจน์สามไม่มีแปลว่า c เป็นศูนย์แต่เขาไม่ได้เขียน นะ อันนี้ครูก็ลองแจกแจงให้มันเป็นรูปทั่วไปให้ดูนะครับ พอ c เป็นศูนย์ดังนั้นเรามาไล่ตั้งแต่แรก a คืออะไร นะ เทียบเลย a a คือลบห้าใช่ไหมครับ a คือลบห้า b b คืออะไรลูก b เทียบกันเทียบกัน ปึ๊บ b คือลบสี่ นะ นักเรียนเอาลบไปด้วยนะ ถ้ามันเป็นเครื่อง ถ้าตัวเลขมันมีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้านะครับ ต่อไป c คืออะไรตอบเลย c คือศูนย์ นะ c เป็นศูนย์ได้เห็นไหม ข้อสอง b เป็นศูนย์ข้อสาม c เป็นศูนย์ไม่เป็นไร ใช่ไหมครับ แต่ห้ามให้ a เป็นศูนย์พอนะครับ อ่ะ เรามาดูที่ข้อสี่นะครับ ลบ x ยกกำลังสองเท่ากับศูนย์ ข้อนี้ไม่เป็นแน่เลย ใช่ไหม เพราะว่าอะไร มีพจน์เดียวใช่ไหมเนี่ย นักเรียนจะสรุปอย่างนั้นไม่ได้นะลูก เราต้องมาดูก่อนนะครับ มีตัวแปรที่ยกกำลังสองไหม มี อ่า โอเค ถือว่าผ่าน ดังนั้นเราลองมาเขียนให้อยู่ในรูปทั่วไปดิ ได้ไหม นะครับ ถ้าเขียนอยู่ในรูปทั่วไป ลบ x ยกกำลังสอง พจน์ b ไม่มีทำไงอะแปลว่า b เป็นศูนย์ b โอ้โทษที โทษทีลูก ครูก็อะไรของครูเนี่ย เบลอไปแล้ว นะ สักที <laughs> b เป็นศูนย์ x ใช่ไหม c ก็ไม่มี c ก็ต้องเป็นศูนย์ นะ แต่เราก็จะไม่เขียนกันใช่ไหม พอเราแจกแจงออกมาจะได้แบบนี้ ดังนั้นค่า a คืออะไรลูก อ่ะครูก็ได้พูดไปแล้ว ค่า a เนี่ย ถ้าไม่มีมันคือเลขหนึ่ง แต่มีลบด้วย นักเรียนก็เอาลบมาด้วยนะครับ a ก็คือลบหนึ่ง b เท่ากับศูนย์ c ก็เท่ากับศูนย์ อ่ะ มาดูที่ข้อห้าครับ สี่ ดับเบิลยู ลบสาม เท่ากับศูนย์ ข้อนี้ เป็นไหม เช็คก่อน มีตัวแปรที่ยกกำลังสองไหม เอ้า ข้อนี้ มีไหม ไม่มีใช่ไหมครับ ดังนั้นข้อนี้เป็นไหมลูก ไม่เป็นครับ ไม่เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียว ใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า a เป็นศูนย์ใช่ไหมลูก เวลาเราแจกแจงออกมา มันจะได้ว่า ศูนย์ w ยกกำลังสอง บวก สี่ ดับเบิลยู ลบ สาม เท่ากับ ศูนย์ เห็นไหม ค่า a เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ ค่า a เป็นศูนย์ไม่ได้นะครับ ดังนั้นอันนี้จึงไม่ได้นะครับ จึงไม่เป็นนะ อ่ะ ลองมาดูอีกหนึ่งข้อนะครับ ก็คือ สาม เอ็ม ยกกำลังสอง ลบ ห้า เท่ากับ สอง สอง เอ็น อ่ะ ข้อนี้เช็คเลย เป็นหรือไม่เป็นนะครับ ลองเช็คดูนะครับ อย่างแรกมีตัวแปรที่ยกกำลังสอง อ่า มีตัวแปรที่ยกกำลังสองก็คือ m ยกกำลังสอง แต่ทีนี้เรามองไปรอบๆ อันนี้เป็นตัวแปร m อันนี้เป็นตัวแปร n อ้าว ตัวแปรคนละตัวกัน มีสองตัวแปรไปอีกนะครับ ดังนั้นเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหม ไม่เป็นตัวแปรเดียวและ เพราะมีสองตัวแปร เราก็ต้องตอบว่าไม่เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับ เพราะมันมีสองตัวแปร เห็นไหมครับ m กับ n นะ อย่างนี้ก็ไม่เป็นแน่นอนนะครับ อ่ะ ลองมาดูที่ข้อ ข้อเจ็ดนะครับ ข้อเจ็ด สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสอง ลบ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ หนึ่ง ลบ สี่ เอ็กซ์ ข้อนี้ก็ไม่น่าจะเป็นหรอกมั้ง มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ นักเรียนจะต้องจัดรูปใหม่ให้เป็นพจน์ทั่วไปก่อน ให้มันอยู่เนี่ย ให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ก่อนนะ ก่อนที่จะสะดวกสรุปว่ามันจะเป็นหรือไม่เป็นนะครับ อ่ะ ข้อเจ็ดเนี่ย จัดรูปให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ก่อน ก็คือต้องย้ายอีกฝั่งหนึ่งมาให้มาอยู่ให้หมดนะครับ จัดรูปใหม่ อ่ะ แต่ครูจะลองจัดใหม่นะครับ ข้อเจ็ด ครูจะเอา ครูจะเอาสองพจน์นี้นะ เอามาไว้ฝั่งนี้ ให้หมดเลยนะครับ ก็จะได้ว่า สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ นะ ย้ายอะไรมาก่อน ย้ายลบสี่ก่อน ลบ สี่ เอ็กซ์ ย้ายมาฝั่งนี้กลายเป็นบวก สี่ เอ็กซ์ ย้ายหนึ่งมาจากบวกหนึ่งก็กลายเป็นลบหนึ่งเท่ากับฝั่งนู้นไม่เหลืออะไรแล้ว ศูนย์ อ่า จะเห็นได้ว่าพจน์ B มันมีสองพจน์ เราก็สามารถยุบรวมกันได้ใช่ไหมครับ เพราะมีตัวแปรเหมือนกัน ลบ สาม เอ็กซ์ บวก สี่ เอ็กซ์ ก็ได้บวก หนึ่ง เอ็กซ์ ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ ได้แล้ว แปลว่าข้อนี้เป็นนะ ข้อสอบแบบนี้ออกบ่อยนะครับ และครูก็น่าจะออกด้วย ก็คือให้นักเรียนจัดรูปก่อน จัดรูปให้อยู่ในรูปทั่วไปก่อนให้ได้นะ แล้วค่อยบอกค่าอะไร ค่า a b c a คืออะไรลูก a คือสี่ b คือ b คือศูนย์นี่ตีเลยนะลูก <laughs> b คือศูนย์นี่ตีเลยนะ เออ b คืออะไร b คือหนึ่งนะ ครูบอกแล้วนะ ตัวเลขที่ไม่มีตรงนี้นะ มันคือเลขหนึ่งนะลูก c คืออะไร c คือลบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ มาดูข้อแปดอีกสักหนึ่งข้อ เปลี่ยนสีปากกาก่อน ข้อแปด สาม วาย ลบห้า เท่ากับ y ยกกำลัง อ่ะ สี่ วาย ยกกำลังสอง ข้อนี้เราต้องจัดรูปใหม่ นี่ให้ดูในรูปนี้ให้ได้ก่อน นะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ แต่ข้อแปดเนี่ย นักเรียนจะต้องจัดรูปใหม่ ก็คือเดี๋ยวครูจะเอา สี่ วาย ตรงนี้มาไว้ฝั่งนี้ ย้ายฝั่ง ย้ายฝั่ง <laughs> ย้ายฝั่งไม่ใช่ครับ ย้ายจัดรูปใหม่ ลูกใช้คำว่าจัดรูปใหม่นะครับ พอย้ายมาปุ๊บ สี่ วาย ยกกำลังสอง พอมาอีกฝั่งหนึ่งกลายเป็น เป็นอะไรครับ เป็นลบ สี่ วาย ยกกำลังสอง บวก สาม วาย ลบห้า ฝั่งนู้นไม่เหลืออะไรแล้ว ศูนย์ ทีนี้ นักเรียนก็บอกค่าได้แล้ว ค่า a คืออะไร a คือลบสี่ ก็คือตัวเลขสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัวแปรยกกำลังสอง ใช่ไหมครับ b คืออะไรครับ b คือสาม c คืออะไร c คือห้า บางคนชอบตอบว่าห้า ไม่ใช่นะลูก นะครับ c คือลบห้า นะ c คือลบห้านะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก็คือวันนี้ก็นักเรียนจะได้รู้จักสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไปแล้วใช่ไหมครับ ว่ามันเป็นแบบไหนบ้าง และนักเรียนก็สามารถบอกค่าคงตัวค่า a b c ได้ ซึ่งสมการนี้อยากให้นักเรียนจำไว้เลยนะครับว่าค่า a ค่า a คือตัวเลขหรือสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัวแปรยกกำลังสองห้ามเป็นศูนย์เด็ดขาดนะครับ มันจะเหมือนข้อเนี้ย ข้อห้าเห็นไหม พอมันเป็นศูนย์ปุ๊บ มันจะไม่เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวแล้ว อ่ะ สรุปนะครับ วันนี้วิธีการเทคนิคในการดู นักเรียนจะต้องจำก่อนมีสองข้อเทคนิคข้อแรก นักเรียนก็ต้องดูก่อนว่าสมการนั้นมีตัวแปรทั้งหมดกี่ตัว มี มีตัวเดียวนะ เนี่ย อย่างเช่นข้อนี้ มีข้อหนึ่ง มีตัวเดียว ก็คือมีตัวเดียว มีหลายที่ ก็คือไม่เป็นไร แต่ขอให้เป็นตัวเดียวนะ เทคนิคข้อแรก มีตัวเดียวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่มีตัวเดียวเป็นเหมือนข้อหก เห็นไหม มีหลายตัวนะ เราขอแค่ตัวเดียว แต่มีหลายที่ไม่เป็นไร เหมือนข้อเจ็ดเนี่ย จะมีกี่ที่ก็แล้วแต่ก็ขอให้เป็นตัวเดียวอะ ถือว่าได้นะครับ ข้อสองคือนักเรียนต้องเช็คว่ามีตัวแปรที่ยกกำลังสองหรือไม่ อ่ะ ถ้ามันมีก็ได้นะครับ ถ้ามันมี เนี่ย ถ้ามันมีก็คือโอเค เป็นนะครับ แต่ข้อหกเนี่ยมันมี แต่มันมีสองตัวไง มันไม่ผ่านข้อแรก แต่เราต้องการแค่ตัวแปรตัวเดียว แต่นี้เป็นตัวแปรสองตัวก็เลยไม่ผ่านนะครับ นะ ก็อยากให้นักเรียนลองเช็คดูนะครับ ก่อนที่เราจะไปแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเรื่องแรกแนะนำสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับ สวัสดีครับ